สวัสดีทุกคนนะคะ วันสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ วันนี้ สามสิบเอ็ด ธันวาคมค่ะ ตลอดปีที่ผ่านมาหวังว่าทุกท่านนะคะ คงจะมีความสุขสนุกสนานดีนะคะ มีความสดชื่น สมหวังในหลายๆสิ่งที่ต้องการหวังนะคะ แต่ว่า ในปี <laughs> คุกกี้ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่จะมาถึงนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข สุขภาพแข็งแรง สนุกสนานในทุกๆวันนะคะ Happy every day เลยนะคะ ครอบครัวแคนดี้ก็มา ส่งความสุขนะคะให้กับทุกคนนะคะ ค่ะ อีลุกขึ้นแล้ว นานๆทีนะคะ แม่แพทจะมาออกหน้ากล้องนะคะ ส่วนใหญ่จะให้เด็กๆนะคะ สี่ขาเป็นผู้แสดงนะคะ อันนี้ก็ ขอมาส่งความสุขนะคะ อวยพรนะคะ ขออนุญาตอวยพรนะคะ ให้ทุกคนนะคะ เอ่อ มีความสุขสมหวังในทุกสิ่งที่ คาดหวัง ที่ปรารถนานะคะ พูดไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> ค่ะ ก็ ครอบครัวแคนดี้นะคะ Candy Family ไซบีเรียนฮัสกี้ อุบลราชธานีนะคะ อยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม ช่อง Patty the Husky มา ตลอด หลายปีนะคะ หรือว่าผู้ที่เพิ่งติดตามใหม่ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งๆนิดนึงอาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมเพื่อนๆในช่องต่างๆนะคะ ถ้ามีเวลารับรับรองว่าจะไปหาทุกคนแน่นอนนะ ทุกช่องแน่นอนนะคะ ก็ฝาก ติดตามเป็นกำลังใจให้ครอบครัวแคนดี้นะคะ ให้กับแม่แพทแม่หมาด้วยนะคะ รบกวนนะคะ ช่วยดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ รายได้จาก YouTube ไม่ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เฉลี่ยแล้วที่ผ่านมาเนี่ยต่อเดือนเนี่ยได้ประมาณ สามร้อย บาทค่ะ ก็ไม่ได้เยอะนะคะ ค่าอาหารของเด็กๆนะคะ สี่ร้อย บาท <laughs> ไม่พอค่าอาหาร แต่ว่าทำก็ด้วยความชอบนะคะ ด้วยความสนุกที่ได้ทำนะคะ แล้วก็พอได้ค่าขนมน้องหมา จรที่สำนักงานด้วยนะคะ มีน้องหมาที่ต้องดูแลด้วยนะคะ ประมาณ สี่ห้า ตัวนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตาม แล้วก็กำลังใจที่มีให้ตลอด และขออนุญาตนะคะ เชิญชวนให้ติดตามรับชมกันไปต่อไปเรื่อยๆด้วยนะคะ แยกก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวผู้ <laughs> ตัวผู้กับตัวผู้มันจะไฟกัน ผมต้องจบ อะไรเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย หมา อันนี้แบรี่นะคะ แบรี่มาแจกความ สดใส สดใสจริงไหม หวังว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมานะคะ ทุกคนจะ มีความสุขสนุกสนานนะคะ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ปีหน้าก็เช่นกันนะคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้ทุกคน มีความสุข สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ ปังๆ กันทุกคนเลยนะคะ เขิน เขินกล้องนะคะ ส่วนมากจะให้น้องหมาเป็นผู้แสดง ผู้ออกหน้าจอนะคะ นี่แบรี่หนักประมาณ ยี่สิบห้า โลนะคะ กอดอุ่น อุ่นมาก ยกอุ้มไม่ไหวแล้ว ไหนแบร์ วันทู มาแคนดี้มา อืมโอ้ย ช่วยด้วย คุกกี้ คนนี้คุกกี้ คุกกี้ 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอาคุกกี้มองกล้องหน่อย คุกกี้มองกล้องหน่อย คุกกี้มองกล้อง หยุดนะ คนนี้แฮปปี้อ่ะ โอ้ยตายตายตาย ไม่เอา แคนดี้มาแล้ว แฮปปี้เป็นตัวเมียนะคะ ตาสองสี แฮปปี้จะเรียบร้อย ไม่ค่อยดื้อ แต่ก็กวนๆมึนๆอยู่เหมือนกัน บ้านนี้นะคะ หมาสี่ตัว ไม่มีเหงาแน่นอนค่ะ ไม่มีเหงา มีเรื่องให้ทำตลอด เดี๋ยวก็อาบน้ำ เดี๋ยวก็แปรงขน เดี๋ยวก็ผัดขน เดี๋ยวก็ป่วย เดี๋ยวก็นั่นก็นี่ หวังว่าพวกเรานะคะ ทั้งสี่ สี่ตัวหนึ่งคน จะสร้างความสุขสนุกสนาน ความบันเทิงให้กับทุกท่านได้บ้างนะคะ ปีหน้าก็ฝากติดตามพวกเราต่อด้วยนะคะ ถ้าสังเกตดู แม่แพทจะไม่ค่อยบอกว่าให้กดไลค์กดแชร์นะคะ คือเราไม่บังคับนะคะ ชอบก็ชอบ ชอบก็กดไลค์ ชอบก็แชร์นะคะ แต่ว่าอยากให้ติดตามอยากให้ชมนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมชมโฆษณาให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นค่าอาหารเด็กๆที่บ้านนะคะ ฮัสกี้สี่ตัว แล้วก็น้องหมาจรที่สำนักงานค่ะ รายได้จาก YouTube ไม่ ไม่ได้เยอะเลยนะคะ เดือนเดือนละสามร้อยบาทสรุปแล้ว <laughs> ไม่พอค่าอาหารหนึ่งกระสอบด้วยซ้ำ เนี่ยไปไหมเนี่ย แคนดี้ คนนี้แม่แคนดี้ แม่แคนดี้อยู่นี่ไง สวัสดีค่ะแม่แคนดี้ หนูชื่อแคน โอ้ยช่วยด้วย คุกกี้ คุกกี้มันจะเกินไปแล้ว